สวัสดีนะทุกคนพบกลับมาใน BUBBLEGUM SIMULATOR Infinity
เลเตอร์
ซึ่งเออหลังจากคลิปที่เรานะทุกคนที่เราได้ Neon Elemental Mythic Tier สองทุกคนก็เดี๋ยวจะโชว์ทุกคนนะว่าเป็นยังไง
แล้ว เดี๋ยวคุณได้ mythic tier สองเลยนะ
ไปดูคลิปที่แล้วเลยนะทุกคนแต่แบบ Mythic มันก็เป็นแบบนี้ก็แบบแนวเรืองแสงนะทุกคนแล้วก็โชคดีแล้วก็ได้กับไข่ที่เหลืออยู่หนึ่งนาทีนะทุกคนก็แล้วโชคดีแหละแบบเราก็ตกใจแบบเนี่ยเดี๋ยวช่วยทุกคนดู
โชคดีก่อน เดี๋ยวคงแย่งโชคเราอ่ะ
แบบหัวใจเราเกือบวายอะทุกคน
ถ้าเกิดเราคงไม่ได้ฉันก็คงได้อ่ะ
ชิ แต่ว่าไหนๆก็แล้วไม่มันดีทำไม่ได้หรอกกับน้ำยา trash พวกนั้น
เนี่ยคงแย่งของเราแบบ แบบไม่รู้ทำไมเลย
แต่ไหนๆก็แล้วนะทุกคนก็เออไหนๆก็แล้ว ก็ถือว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้ โอพี
เฮ้ย
นะทุกคนแบบกับ stat เดี่ยวก็
เฮ้ย
โอ พี แล้วอะอะไรหรอดิ ได้อะไร ก็ไหนๆก็แล้ว
ฉันทำ bestiary เสร็จแล้ว
ในคลิปนี้นะทุกคนเราจะไม่มา yapping เพราะเราจะมาพยายามทำ bestiary ให้เสร็จก็แล้วกัน
พี่ทุกคนดู เราทำเสร็จแล้วนะคนดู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 
เคลมมาเคลมดิ
เราได
เพราะว่า
้
เออ เดี๋ยวนะเราต้อง equip best กัน
อุ้ยได้คอย
เพราะว่าเออ อันนี้ถ้าทำ bestiary เสร็จอะแล้วอยากได้ mythic ตัวอื่นนะ mythic ตัวอื่นก็อยากได้อะมันก็เท่ดีแต่ว่า อันนี้ mythic ก็หายากก็เอาไว้วันหลังแต่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ที่น่าสำคัญคือ bestiary อะไรของเด้
อันนี้คืออะไรอ่ะนะคง
ก็ Ice Shard ไงที่ด่าเริ่มต้นอ่ะ เออเดี๋ยวเรา speedrun ไปทำ bestiary ให้เสร็จอ่ะทุกคน
โอ๊ย
ไปไปไป warp เลย warp เลย
ชอบ
เคียวนี้เดี๋ยวเราขายเราไม่แคร์หรอกเพราะว่า เออเงินจาก bubblegum ได้น้อยอะ
ใช่แล้ว
not to yap นะทุกคนแต่ว่าไข่นี้เราไม่เคยเปิดเลยแบบเราข้ามมาแบบมันไม่เคยนึกเลยไข่นี้จำเป็นตรงไหน
เธอเปิดอันนั้นจริงดิจ้าจ้า
ไม่มันนี่ bestiary นะ bro get out get out
Get out get out
ขอหมีหน่อย
ดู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 
ตอนแรกแผนของเราก่อนที่จะเริ่ม BUBBLEGUM Simulator ก็คือเอากระต่ายแล้วก็ progress แต่ว่าเกมนี้ progress เร็วกว่าที่คิดแฮะ ก็สัญญาเริ่มต้นก็เลย
เออโคตรเร็วเลย
ไร้ประโยชน์
แบบโคตรงง
ตอนหลังๆ end game อะทุกคนแบบมีคอนเทนต์เยอะมากกว่า Mythic แต่อย่าลืมแล้วแต่ อาร์ เอ็น จี นะทุกคนก็ การแข่งขันเราก็ไม่เคยลองนะ
ไปไหนอ่ะ
แล้วก็โชคดีที่จะได้
ไปไหน
Mythic อันแรกของเรา
อันนี้
เราอยู่ตัวนี้ไม่ได้ แล้วเดี๋ยวเราจะทำให้เสร็จ หมีเหมือนตำนานเลยอะ bro โอ้มาเรากำลังเสียเงินเยอะอยู่ <laughs>
สิบบาทเองแล้วคงหยุดชี้
joking เฮ้ย มีสองตัวเหรอ yes yes
แล้วคงมาอยู่ตรงไหน
คราวนี้อันนี้ก็คือเราเราต้องลบพวกนี้
เวสไนเหรอ
อันนี้ห้า
อุ้ยกระต่าย
เอาใช่ไหมดิ ถ้าเกิดอยากทำ bestiary ให้เสร็จต้องปลดล็อก hash เอ่อ hatching zone โย แล้วก็มาเปิดไข่อันนี้นะดิสามสองหนึ่ง
ทุกคนมา มาเปิด
โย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 ชีชได้แล้วได้แล้วมันจะทำ bestiary ได้เสร็จอย่างรวดเร็ว ขอของดีหน่อย อืม ก็จะปลดล็อกทั้งหมดในนี้ แต่ว่าแลก ice shard เดี๋ยวดูก่อน index อันหนึ่งอันนี้เสร็จแล้ว ตอนแรกเราก็นึกแล้วว่าเงินอันนี้จะสำคัญ แต่ว่าไม่สำคัญ Spotted egg เดี๋ยวสุ่มพยายามเอานี้แล้วกัน
เฮ้ยแล้วคงมันยังมีแหละไข่แต่ว่าไข่มันแบบ
bro ตกใจเธอ jump scare เรานึกว่าเธอได้ของดี
coming soon อะ
เฮ้ย อ๋อ ตกใจตกใจ bro ตกใจ
บึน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 ถ้าเกิดอยู่ดีๆมันไข่ยักษ์อะ
เราหยุด glazing neon elemental ไม่ได้
อยู่ดีๆไข่มันก็หลุดออกมาแล้วก็ไข่ยักษ์
bro เธอรู้ป่ะนั้นคือ secret overlord นะ ก็คือไม่เคยมีไปเดี๋ยวก็มีคนได้ไปแล้วแหละ แต่มันแรงมากของแรง
ฉันนั่งได้
ก็เธอไม่ได้หรอกนี่ bro เก้าร้อยล้านปี
เฮ้ย อะไรอะเอ๊ะ
ยกเว้นถ้า trade อะอาจจะได้หมายถึงแบบ value decrease ในอนาคตแบบมี
มือเด้ง
secret ใหม่ๆในเกมอะทุกคนแบบ
มือเด้ง
value ก็จะ decrease อะสำหรับ overlord เพราะเป็นแบบ secret แรกๆในเกมเนี้ย ก็น่าจะเทรดได้เพื่อได้ overlord
จะจะ
bro ดีนะที่ในเกมนี้ไม่มี Titanic กับ Huge อะ
เงินร้อน
แบบมี actual stat อะทุกคนให้ grind เพื่อที่จะได้ทำไมเรารู้สึกหมีตัวนี้แรกจังเลย bro แบบได้เหรอ โอเคได้ละแพนด้าเออแพนด้าก็น่ารักดีแหละแพนด้าโอเคเราขี้เกียจเลื่อนลงไปละเดี๋ยวได้มามามาเธอมาทำ bestiary ดิยี่สิบสองล้าน ice shard เออ ก็ง่ายอยู่แล้วนะทุกคนก็โบยก็เดี๋ยวดูก่อน
อะไรเหรอ เธอมี ice shard
ศูนย์จุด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 สิบเอ็ด
เหรอ
bro เราไม่ได้หรอกนะทุกคน คิดกับตัวเองอะเหรออันนี้
หลอน
ก็
มันนี่ทาง
โอเค มามามาเดี๋ยวนะ เราต้องลบพวกนี้ก่อน เพราะเราไม่อยากกระเป๋าเต็ม เพราะว่าแบบกระเป๋าพวกนี้สำคัญมาก นี่ทำไมจะไม่มาทำเออ index อะคลิปที่แล้วก็คลิปหยุดเองนะทุกคน เราก็ไม่ได้กะจะหยุดคลิปที่แล้วแหละแต่ว่า
Index อะไรนะ
ไหนก็ละกด Q ดิมดิกด Q จะทำ quest เสร็จอะกดไปที่ไข่อะ
มาแล้วเปิด
โยโยโยอันนั้น
โยโยโย
โอเค อันนี้ได้ ไอซ์เดียร์ก็แปลกอยู่เหมือนกันนะทุกคนแบบว่าแต่พยายามเอาอันที่แรงที่สุดในไข่ก็เริ่มยาก
ดู
โย่เธอได้ coin ซีวอฟใช้ดิไม่ได้ใช้ดิเธอจะได้โปรอ่ะ กด F โอ้ย ตกใจ bro
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
ไม่น้ำยา ใช้เลยใช้เลยไออันที่สามอ่ะ
นี่เหรอ
เหลืองเหลืองๆเออ โอเคได้ Ice Dragon แล้วทุกคนก็ basic
ใช้แล้วมันได้แล้วเหรอ
Spiky Egg
แล้วคง
ก็ได้เหรียญเยอะขึ้นเธอต้องรีบเก็บเหรียญมันดินี่ศูนย์จุดห้าห้าตำนานโอเค เดี๋ยวส่งเพื่อได้ตำนานก็แล้วกันมีมังกรเขียวน่ารักดี อยากให้เขาเพิ่มโลกแฟนตาซีกับพระราชวังแล้วนั้นจะเพิ่มแบบสัตว์เลี้ยง basic เข้ามาในเกมเยอะขึ้นนะแบบสัตว์เลี้ยงพวกนี้ก็เท่นะแต่แบบ ไม่มีใครเปิดสัตว์เลี้ยงพวกนี้หรอกเป็นเพราะว่า Spiky Egg น่าจะเป็นไข่ที่ไม่แทบไม่มีคนเปิดอะแบบหนึ่งมันแพงสำหรับตอนเริ่มต้นแล้วแบบ กระโดดขึ้นไปก็มีไข่ที่ดีกว่านั้นแล้วอะทุกคน
มีแต่เพชร เพชรโผล่ขึ้นมาฉันจะรวยเพชรแล้ว ดูดิ ในเงิน I need money.
ก็ผสมผสมน้ำดิ Epic โอเค epic Bro กระเป๋าเราเกือบเต็มแล้วเนี่ย นี่ก็เร็วอยู่เหมือนกันนะ เป็นเพราะในเกมนี้ไข่ก็ไม่ได้หมายถึงก็เยอะแหละแต่แบบ ก็ไม่ได้เยอะแบบร้อยๆอันเหมือนเพชรซิมเก้าเก้าซึ่งเกมนั้นแบบ
มีคนแหลก
โรน่าเบื่อ แล้วเกมนี้สนุกนะทุกคน เอ้ยได้อะไร แต่ถ้าเกิดเราได้ mythic จากไข่ Spiky ก็จะดีแต่ว่า ก็คิดว่า mythic อันแรกก็จะมาจาก ไข่คริสตัลมั้ง หรือว่าโวยเอกนั่นแหละ คือจะเป็นอะไรนี่เธอเก็บเหรียญ bro เงินเธอ ไม่กินแล้วตาฝาดเห็นเธอกันนะ
ไอ้เนาะ
bro ก็ได้ epic นะสำหรับ quest อะจิมจินี่อะ เออ quest จิมจินี่ง่ายนะ bro เราไม่ได้ตำนานสักที อันนี้เราเสียมากกว่าได้นะเนี่ยเราเปิดมาสองพันอันแล้วอะได้เหรอ เดี๋ยวนะ
ดูเงินเรานะคงดู
จีนี้คืออะไร โยอ๋อใช่อะไร bro เงินเธอเงินเธอพุ่งขึ้นอย่างเยอะอะมันดีพูดจริง ดีใจปะดีใจปะเราแนะนำให้เธอได้เงินเยอะแล้วเดี๋ยวกระโดดลงไปหาไข่ไปสุ่มอ่ะ
โอ้ ดีใจมากมาย
เอ้ยเดี๋ยวไหนๆก็เราดูก่อน ก็จะมีไข่เยอะขึ้นนะนี่ ได้อะไรอ่ะ โยโยโย เฮ้ย shiny หรอ เท่ดีอ่ะ อ๋อวันนี้ไม่มีใครนึกถึงกล่องของขวัญอันนี้เลยอ่ะ
ก่อน
<laughs> เราเรานึกว่ากล่องของขวัญนี้อยู่ในดินแดนผีแล้วนะ ทำไมมีก้อนเมฆเกินมานี่
Discuss.
โอเคทุกคน ยกคอนอีวอฟเหรอ
เงินเธอบวก
<laughs> ก็คืออันนี้ได้ละได้ละ ได้เวลาที่ดีฮะ คราวนี้เราเหลือเท่าไหร่ห้าสิบหกเต็มหกสิบสามแล้วนะ เหลือแค่แบบพวกยากๆคริสตัลต่อไปจะเป็นคริสตัล คริสตัลยังมีอีกเหรอคริสตัล อ๋อนี่ไม่ใช่อ๋อนี่ไง อ๋อใช่เอหกเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้เราคือแบบเก็บรัว
เราเราลืมเราพวกนี้
แล้วก็อยากให้เขาขึ้นมารัว
โอเค นี่งานเธอรัวจริงจริงดีดีดี โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้ว bro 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 get out โอเคโอเค อันนี้เออได้แล้วเหลือแค่อันแรกนี้ซึ่งจะเป็นเพนนะทุกคนต้องใช้น้ำยาทั้งหมดแล้วก็ถ้าโชคดีก็จะง่ายแต่ว่า
นี่คนนี้เขากินกันหมด
อันนี้ประมาณห้าสิบเจ็ดแล้ว
มันไม่เคี้ยวจนกรามพัง
ไม่รู้ โวยกับอันนี้ไฟไฟ ศูนย์จุดบรา มันมีอะไรง่ายไหม Nightmare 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 ง่ายปะ Bruh are you serious ก็เหลือพวกอันสามอันสุดท้ายนะทุกคนที่หา เออสี่อันสุดท้ายที่หายากนะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะทุกคน แต่ว่าไหนๆก็แล้วเราเอาทั้งหมดไม่ได้แหละก็ สลับแผนอีกแผนหนึ่งก็คือ ตามโชคแหละก็เดี๋ยวจะไปที่เซนแล้วก็ไปหานี่แหละ เออนี่แต่แบบพูดจริงๆ Coin Evolve Potion โอ พี เนาะใช่ปะ เธอคิดว่า เราตามหาใครก่อน เราชอบนะทุกคนที่ต้องตามหาใครอะ
อ๋อนะคองเนี่ยเหรอ
อะไรอะ
coming soon
อืม
โอ๊ย อะไร รู้แล้วว่ามี ดูดิ บันไดอะไรเนี่ย
เฮ้ย มีบันไดเหรอ เพิ่งรู้นะ เพิ่งรู้นะ มีบันไดอะ
ไม่เห็นดูดิ
bro ทุกคนไปดู พี โอ วี Mindy ได้นะแต่
ไม่ได้
เพิ่งรู้นะว่ามีบันไดแบบ น่า unique นะสัตว์เลี้ยงนี้ดีหรือเปล่าเนี่ย ก้า ให้ใช้น้ำยาเมื่อเจอไข่ที่ดี ไข่โหวตก็น่าจะดีแหละ อันนี้ก็ เราทำนี้ไปด้วย
Morning อืม Morning
ใช่ใช่ เฮ้ย อ๋ออันนี้ไข่เรนโบว์
เราเล่นจบแล้ว
เดี๋ยวดูก่อน ก็เหลือแค่ว่าออฟสัตว์เลี้ยงแล้วแต่ว่า
เก็บไปเป็นชั่วโมงดูดิ มันยังอยู่เลยอะ
อ๋อมันนี้เราสามารถเอา Mythic Bounty ได้นะรู้ปะ
บางที่ นะ
Molten เราซื้ออันที่ดีที่สุดก็แล้วกัน
อันนี้คือ
ทุกคน เราได้มาแล้ว
มันคืออะไรอ่ะ
อันที่ดีที่สุด
แล้วคงมันคืออะไรอ่ะ มันรสอะไรอ่ะ
คืออะไร
มันรสอะไรอ่ะ
Ew
เนี่ยรสอะไร
อ๋ออันนี้รถ mountain Ew นั่นมันไฟ
เนี่ยรสอะไร molten molten คืออะไร
bro
อะไรคือ molten อ่ะทุกคน
what the heck
นี่ดูทุกคน
แย่
ไม่ฉันเห็นมันเป็นไฟเรืองแสงนะ
เราจะเราเออใช่มันน่าจะเป็นไฟแหละ ถ้าเกิดเขามีภูเขาลาวานะเนี่ยอนาคตแบบด่านไฟอะ hinting อะ
ต้องมีอยู่แล้ว ดูดิสาม
โยโย่เหมือนโดน damage เลยอะ
ฉันจะเอา flavor นี้ฉันชอบ swirl
อืมสโรเธอชอบ
มันแบบเหมือนไอติม
โอเค อ๋อ ตอนแรกเรานึกว่าจะใช้อันที่กากแต่นั้นดีสุดของเธอ
ราดท็อปปิ้งอะ
โอเค โอเค พอเข้าใจ พอเข้าใจ
อะไร
ไม่มีอะไร เฮ้ย อันนี้เรามีกุญแจอยู่สิบสองอันนี้
ดูดิสามคนมาอีกคนนึง
bro
อุ้ยเอาหนังสือ
ว้าท้องฟ้าหายเหรอเออเขาน่าจะเพิ่มแบบท้องฟ้าที่หมุนนะ แล้วถ้าอยู่เฉยๆก็จะตก แล้วก็ท้องฟ้าที่ค่อยๆหาย แล้วก็ถ้าเกิดเขาเพิ่มท้องฟ้านีออนเลเซอร์ก็น่าจะดีแหละแต่ว่าเดี๋ยวอย่างแรก
แก้
ก็นี้นะทุกคน coming soon ถ้าเกิดทำลายโซ่พวกนี้ได้ก็แค่อ้อมมาแล้วก็ เพิ่งรู้นะมันมีแสงอะจะพาไปไหนในอนาคตอาจจะมีประตูมิติแล้วแต่ว่าอ้าลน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 
เขาพูดว่าอะไรอ่ะ
bro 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 bro
From the
farming done เออไม่รู้เขาพูดภาษาสเปนิชเออใช่ใช่ใช่ไหนๆถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวไปเที่ยวนี้แล้วก็เอามาถูกที่ปะน่าจะ เออ doggy jump refresh ปะ
แล้วคุณแล้ว โคเงินเราพอยัง
เออเดี๋ยวนะ เราไม่กี้เรามองหน้าจอเธอ เธอฟาร์มเงินต่อดิ เธอยังมี coin evolve potion อ่ะเราจะได้เป็น millionaire billionaire ดิ
Billionaire ไม่ millionaire ไม่แบบ trillionaire
Yes sir coin evolve potion โอ
คิวดี
พี มาก อันนี้ง่ายแล้วนะทุกคนแบบเราอาบน้ำมาแล้วก็ไม่เหงื่อออกหรอก
สบาย ยังไม่เหงื่อออก เหงื่อออก มือเธออะ
Easy too easy too easy easy ทุกคนพิมพ์มาในคอมเมนต์นะ doggy jump ง่ายเขาน่าจะเพิ่มไดโนเสาร์ jump นะเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เออ อันนั้นน่ะตอนจบคือแบบเขาเอาดอกไม้ไปให้
Bruh
ไปให้ผู้หญิงแต่ว่า
Rich คิดละ
อีกคนหนึ่งมา แล้วก็เริ่มใหม่ แบบโคตรแบบ นานกว่าจะชนะ
เดี๋ยวนี้หีบอยู่ที่ Twilight Zone ปะอ๋อใช่หีบอยู่ที่เซนปะเอามันที่หีบอยู่ไหนอะอยู่ที่โหวตปะหีบไอหีบอันนั้นอะ
เสร็จแล้วก็แบบ ต้อง
make ไม่ make sense อะแต่ที่นี่สวยดีอะยอมรับยอมรับที่นี่สวยดีแต่ว่าแล้วทำไมเรากระโดดขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวนะ อันนี้เราปิดอยู่ปะโอเค ไหนนี่ ต้องขึ้นไปอีกปะน่าจะน่าจะ น่าจะเปิด Spiky Egg ที่มีช่วง
ดูดิยังไม่หมดอีกอ่ะ ฉันต้องเดินแบบนี้ไปอีกกี่วันเนี่ย เฮ้ยใช้นี้ดิ ใช้นี้ดิ ฉันจำได้
เรือนี้อะไรอะโวยเหรอ
เว้ย อ๋อ อันนี้แบบฟังนอกได้อะแต่ว่าฉันไม่เอา แต่ว่าฉันไม่เอา
ฟังลองฟังนอกดีลองฟังนอก อ๋อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูก่อน อันนี้ก็ดีกว่าอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องจำเป็นที่จะสุ่มเพราะเราไม่อยากได้โวยเองแล้ว เราคิดว่าตอนนี้ที่เราโฟกัสก็น่าจะสุ่มที่เอาออกสินะ เดี๋ยวนะแล้วเธอยังได้ยินปะได้ยินตัวเองอยู่อีกปะ
ไม่ได้ยินเลยอะ
หมายถึงแบบเธอพูดมันได้ยินปะ
แต่ว่า ได้ยินได้ยินได้ยิน เพราะว่ามันเสียบมาอยู่ไง แต่ว่าอันนี้คือแบบได้ฟังข้างนอก อืมชอบอ่ะ
โอเค
ฉันจำได้มันมีโหมดหนึ่งที่แบบกดไว้คลิกแล้วมันก็จะเดินไปตรง
ไหนๆก็แล้วหีบเหรอเออไอหีบอันนั้นอยู่ไหนเราลืมอ่ะ อยู่ตรงนี้ปะ หีบอันนั้นอะ เพราะทำไมเรากระโดด เล็กจังโรเบิร์ต เดี๋ยวนะ Bubble Gravity นี่บั๊กเหรอ โรนี่บั๊กเหรอทุกคน
Click to move ไม่ ฉันใช้อันนี้แล้วมันไม่ได้
นี่ออกปะ
Click to move หรอ
ไม่อ๋อบั๊กบั๊กปะ น่าจะแต่แบบ คีบอยู่ไหนเอ็มดี คีบอะ
หีบอะไร
น่าจะอยู่ตรงนี้มั้งเดี๋ยวเราสำรวจหาหีบกัน อ๋อตรงนั้นปะตรงนั้นปะ
เราคงเจอหีบไหม
ก็หีบเอ่อที่ต้องใช้กุญแจเหลือง bro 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตรงนั้นปะ yes ใช่ใช่ใช่
เจอไหม
โอเคมาถึงแล้ว
ขอด้วย
มาสิบสองอัน เออเดี๋ยวเปิด ดีรอมินดี้ลงมาด้วยดีกว่ามินดี้ลงมาเร็วมินดี้ลงมาแล้ว ไม่เคยนึกว่าจะกระโดดลงมาเลยนะ อืม
ไหนเธอ
ห้องนี้ก็น่าจะ value เยอะขึ้น ข้างล่าง Twilight อะเธอลงมาเรื่อยๆเลย
โอ้ย
ข้างล่างโวยอะ
ก็บอกกันหน่อยดิ
เออใช่ตรง Twilight เราดูตรงเมตรอะข้างล่าง กระโดดลงมาตรงนี้นั่นแหละที่จะอยู่ ตรงนั้นนั่นแหละปะเออ โยโยโยโอ้โห โรกระโดดลงมาโอเคมาเปิดกันเปิดกัน เว้ยจริงๆ
โอ้ย
อะไรเหรอ
ได้
เธอได้เหรอ พูดจริงๆ
ฉันได้
ได้เหรอ
ใส่
bro
ใส่
โอ้ไม่ตลกเลย
ตัดแต
เราตื่นเต้นเราจะ trade จะได้ขโมยจากเธอ ไม่มีอะไร อันนี้เราได้ยัง ไม่อยากอยากอันนี้ทำฉัน please ถ้าเกิดเราได้นี่จะ
ลูกค่ะ
เออแต่มันเหมือนเป็น mythic เลยแต่มันเป็นตำนาน
โอเคค่ะ
ไหนๆก็ละหนึ่งในห้าพัน
ไม่ใช่หรอก
เออจริงแต่ได้ Neon Elemental ก็ไม่ได้หาง่าย ก็ Neon Elemental ก็ โอ พี นะ Neon Elemental แต่แบบ งงอย่างหนึ่งนะ ไม่เห็นเก่งเหมือนตัวนี้เลย หมายถึงได้จากขีดก็ต้องยากกว่าอยู่แล้วนะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็ก็เราก็ได้ flavor ใหม่ก็ดีนะทุกคนก็จบคลิปแค่นี้กันนะทุกคน บ๊ายบาย แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้า ก่อนที่จะจบคลิปเดี๋ยวสุ่มให้หมดก็แล้วกัน
นี่นะทุกคนดูเราจะได้หมดไหม
เดี๋ยวคลิปหน้าอย่างหนึ่งที่เราอยากจะทำก็คือ เดี๋ยวจะมีสอง option ที่จะได้ถึงจะได้ปะคลิปหน้าจะมีอยู่สองแบบนะทุกคนว่าเราจะทำอะไร
เราอยากได้อ่ะ แล้วพวกเราอยากได้
ก็ เราจะพยายามไม่รู้เราจะอาจจะพยายามเอาตำนานใน Rainbow Egg หรือไม่ก็ถ้าเกิดเราได้ตำนานใน Rainbow Egg จะทำให้เรามี motivation ในการได้ตำนานจาก
ทุกคน
Crystal Egg เหรอ เอ๊ะหมายถึง Lunar ปะ Void Egg ปะ
เมื่อกี้ฉันได้รัวรัวเลยอ่ะ
อืม
ได้เพชรอ่ะ
ก็ทุกคนแล้วก็มีอยู่อย่างหนึ่งที่ควรเป็น objective เราก็คือ bubbles พวกนี้ แล้วก็ไข่ก็เป็น objective ที่ดี <coughs> อืมไข่ก็ดี
ไม่อยู่ไม่ฟัง
ไข่ก็ดี ก็จบคลิปแค่นี้กันนะทุกคน บ๊ายบาย แล้วก็
บายบายมีอีฟ
เราคิดว่าเราต้องไปฟาร์มเงินนะ หมายถึงตอนแรกเราจะใช้อยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราฟาร์มเงินแบบธรรมดาก็แล้วกัน บ๊ายบาย